วัสดีครับ วันนี้ผมจะมาบอกวิธีการเล่นปีนะครับปี อันนี้จะเป็นปี DK นะครับ Music DK ของแบรนด์นากาชินะครับ ผมจะเริ่มอันตอนแรกเลยนะครับ ไล่จากซ้ายไปขวานะครับ อันนี้จะเป็นไมค์หนึ่งไมค์หนึ่งก็คือตัวนี้คุมเสียงครับ ถ้าพี่เล่น พี่พวกพี่ๆน้องๆเหมือนกันแหละเล่นตรงนี้ก็เพิ่มลดตัวนี้นะครับ ถ้าเล่นรูที่ 2 คือไมค์2ก็ลดเพิ่มตัวนี้นะครับ โอเค แล้วก็ตัวที่ 3 ตัวที่ 3 นี่จะเป็นเบสของไมค์นะครับ เบสของไมค์ เบสไมค์ เสียงกลางไมค์นะครับ แล้วก็ time ก็คือ แหลมไมค์ อันนี้จะเป็น คล้ายๆ แบบตัวช่วย Echo นะครับตัวนี้ อันนี้จะเป็น Echo นะครับ อันนี้จะเป็นตัวเพิ่มช่วย Echo ให้มีมิติมากขึ้นครับ โอเคนะครับ อันนี้ผ่านไปคือไมค์นะครับ ส่วนเล่นเสียงนะครับ เล่นเสียงอันนี้จะเป็น master นะครับ master ส่วนตัวนี้ที่ผมข้ามมาก็คือจะเป็น ซ้ายขวานะครับ ซ้ายขวาก็คือ balance นะครับ ตั้งไว้ตรงกลางนะครับ นี่จะเป็น master คุมทั้งเสียงไมค์นะครับ เสียงไมค์แล้วก็เสียงเพลงนะครับ คุมตัวนี้เลยครับ ปกติก็ตั้งไว้ประมาณ5โมงหรือกลางก็ได้ครับ แล้วแต่ชอบนะครับ ไอ้ตัวนี้นะครับจะเป็น เพิ่มเบสนะครับ เพิ่มเบส เพิ่มเบสตั้งไว้กลางนะครับ เพิ่มเบส อันนี้จะเป็นเบสเบสโดยตรงนะครับ เบสชอบเบสหนักเบสแรงนะครับ ตัวนี้แล้วจะเป็นกลางของเบสเลยกลางของเบส กลางเบสนะครับ เป็นกลางเบสโอเค อันนี้เหลี่ยมนิดนึงครับ เหลี่ยม โอเค กลางไม่เอาขึ้นเยอะครับ เพราะว่ามันจะมีเสียงคนร้องออกมา โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นกลางของเสียงกลางครับ เสียงกลางที่เราใช้ตั้งข้างบนนะครับ เสียงกลาง ตัวนี้ ตัวนี้ครับเสียงกลาง แล้วก็ไอ้ high นี่ครับไอ้ high นี่จะเป็นเสียงแหลมหัวจรวดนะครับ เพิ่มมากก็จะแสบหูนะครับตัวนี้ โอเค อันนี้ก็จะเป็น เลเวลก็คือเพิ่มลดเสียงครับ เพิ่มลดเสียงเสียงเพลงเราเนี่ยครับ แต่ว่าตัวนี้คุมไมค์ไม่ได้นะครับ โอเค คุมไมค์ไม่ได้ ส่วนตัวนี้ครับ ตัวนี้จะยันลงก็คือ ไว้สำหรับ เล่นบลูทูธนะครับ ยันลงก็คือเล่นบลูทูธ ถ้ากดขึ้นปุ๊บ สมมุติเมื่อกี้ผมกดขึ้นแล้ว เป็นช่อง CD นะครับ ช่อง CD นี่นะครับ ช่อง CD แต่ถ้าพี่ไม่อยากเล่นช่อง CD พี่ก็กดตัวนี้ ปุ๊บ โอเค อยากเล่น AUX ก็คือตัวนี้ครับ AUX กดตัวนี้ลงก็คือในสาย AUX นะครับ ถ้าใครมีแบบหัวไมค์ก็ใช้แบบหัวไมค์เลยครับ ตัวนี้จะเป็นช่อง CD ถ้า CD ก็กดยันขึ้นหมดเลยครับ CD แบบนี้ โอเคนะครับ ตัวนี้จะเป็น output ก็คือเสียงกลางครับ เสียงกลาง สำหรับอันนี้มันเป็นตัวรองรับนะครับ ถ้าสมมุติใครไม่มีหัวแจ็คไมค์นะครับ แล้วก็มีหัวนี้ได้ ใช้หัวนี้ได้ก็คือ สายขาวแดงนั่นแหละครับ นี่นะครับเหมือนกัน อันนี้จะเป็นเสียงกลาง ถัดไปอีกก็รองรับเหมือนกันเผื่อใครไม่มีไอ้ตัวนี้ ไอ้หัวไม้นะครับ หรือว่าเขาเรียกว่าหัว monophone อันนี้จะเป็น ใช้รองรับเหมือนกัน อันนี้ก็ sub bass ซ้ายขวานะครับ sub bass ส่วนนี้3ตัวนี้ครับหน้าที่ของมันคือเพิ่มเบส อันนี้จะเพิ่มเบสคล้ายๆแบบ ผมจะพูดยังไง ก็คือแบบ การเบสแน่นเบสหนักอย่างนี้ครับ ถ้าไม่อยากแน่นมากก็ ประมาณ5ตั้งไว้5ตั้งไว้5ถ้าชอบมากก็ เร่งไว้ประมาณสัก7หรือ8ก็ได้ครับ ถ้าเร่งเยอะไปเดี๋ยว จะแรงเกินนะครับเอาประมาณส่วนมากผมจะเล่น5แล้วก็ไอ้ตัวนี้จะเป็น LR เนี่ย LR ก็คือแบบ เสียงซ้ายขวาของเบส2ลูกนะครับ ซ้ายเบส คือเร่งให้หมดเลยอย่างนี้ ถ้าพี่ไปเร่ง อันนี้เอาพี่ทำไมมันข้างหนึ่งเบาข้างหนึ่งหนักอันนี้ผมเจอมาเยอะ ผมบอกไปเลยคือเอาเร่งให้หมดเลยนี่ครับจบเลยไม่ต้องว่าข้างหนึ่งเบาข้างหนึ่งแรง มันคือซ้ายขวาของเบสครับอันนี้ก็ตั้งไว้กลางอันนี้ผมเล่นแบบนี้โอเคนะครับ ส่วนต่อวิธีต่อไอ้ monophone หัว monophone ครับ ไมค์ สายไมค์ครับ
อันนี้วิธีการต่อปรีเข้า power
ใช่ใช่ โอเคอันนี้จะเป็นเสียงกลางนะเสียงกลางนะครับ เสียงเบส ละเอียดเลย กลางผมใช้เป็นเอาขวาเอาขวาคือเอา R ครับ ส่วนเบสผมใช้เป็น sub L ก็คือ sub ข้างซ้ายนะครับ ข้างซ้าย นี่มันต้องมา L input L input ข้างซ้ายอย่างนี้ครับ เสียบเข้าไปเลยก็คือเสียงเบส L input ซ้ายก็ต้องเป็นซ้ายนะครับไม่นั้นมันจะ balance ตรงนี้ไม่ได้ ถ้าไม่ต่อซ้ายขวามันจะ balance ตรงนี้ไม่ได้นะครับ โอเค เหมือนกัน อันนี้ก็ input ขวา L ไม่ใช่ L R ดิ โอเคอะไร นี่คือจบแล้วนะครับการต่อวันนี้ผมจะมาบอกวิธีการเล่น cross ของ A1 นะครับของ A1 จะเป็น2 3 4นะครับ XL ก็คือ 2 ทาง 3 ทาง 4 ทางนะครับ โอเคเริ่มจากอันดับแรกเลยนะครับ ก็คืออันตัวนี้ ถ้ามันแกะกล่องมาครั้งแรกครับถ้าเราเสียบปลั๊กอันนี้มันจะกดลงหมดเลย ถ้ากดลงหมดเลยก็หมายถึงมันจะเล่นแต่ละปุ่มเนี่ยอัตโนมัตินะครับ อัตโนมัติเลยอันนี้เราก็กดยันขึ้นให้มันหมดเลย คือเราจะเล่นเองนะครับไม่ต้องให้เล่นอัตโนมัติข้างหลังก็เหมือนกันนะครับ ถ้ามันกดลงอย่างนี้ก็ ยันขึ้นเลยครับ โอเค นะ อันนี้ข้างหลังนะครับ ผมจะอธิบายข้างหลังก่อน อันนี้จะเป็น high นะครับ high คือเสียงกลาง เสียงแหลม ไม่ใช่เสียงกลางครับ เสียงแหลม แหลมแล้วก็เบสนะครับ เบส ก็คือกลางแหลมนั่นแหละครับ อันนี้ช่องนี้จะเป็นเบส โอเค อันนี้ไม่ได้ต่อนะครับ ช่องนี้ไม่ได้ต่อ เพราะว่าเราเล่นแค่ power ตัวเดียวนะครับ เดี๋ยวถ้าจะเล่น 2 ตัว 3 ตัว เดี๋ยวผมจะอธิบายที่หลังครับ อันนี้จะต่อจากนี้เข้า power นะครับ ไล่ทีละปุ่มเลยอันนี้จะเข้า power อันนี้จะเป็นเสียง high ก็คือเสียงแหลม เหมือนกันครับ กลางแหลมเบสเหมือนกัน โอเค อันนี้ก็เข้า power นะครับ แล้วทีนี้ มาดูที่ช่องนี้ครับ channel 1 ก็คือผมจะเอาเป็นเสียงเบสครับ channel 1 อันนี้จะเป็น put ก็คือ input ก็คือ ปรับเพิ่มลดเสียงครับปรับเพิ่มลดเสียง อันนี้จะเป็นความถี่นะครับ ช่องต่อมานี่จะเป็นความถี่ของเบสนะครับ อันนี้คือมาตรฐานเลยครับ ถ้าใครเล่นเป็นนะครับ เขาจะรู้เลยว่ามาตรฐานที่เสียงมันต้องระดับ 140 นะครับ คือตั้งไว้ 140 นะครับ ช่องนี้ก็คือผมไม่ได้เสียบ ช่องนี้คือปิดนะครับ ปิด ปิด ปิดเลยครับ ตัวนี้ เพราะว่าผมฝั่งนี้ผมเล่นเสียงเบสผมต่อรูเดียว เพราะว่า 2 ตัวนี้มันต้องมาปรับตัวนี้ครับ ถ้าใครเล่นนะครับ โอเคนะครับ อันนี้จะเป็นเบส เบสเหมือนกันครับ ปรับเบส มีแค่นี้ครับ ปรับเบส นะฮะอันนี้เป็นความถี่นะครับ อันนี้จะเป็น หมายถึงเบสหนัก เบสแรงนะครับ อันนี้จะเป็นเพิ่มลดเสียงครับ อันนี้จะเป็นความถี่นะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน คือผมไม่ได้ต่อ 2 ตัวนี้ ก็คือปิดไว้นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ channel 2 นะครับ channel 2 นี้จะเป็นเสียงกลางครับ เสียงกลาง อันนี้ผมจะตั้งไว้กลางก็คือเป็นเสียงกลางเราจะไม่ต้องแรงมากนะครับ อันนี้คือเหมือนกันกับช่องนี้นะครับ 140 ก็คือความถี่นะ ลองเล่นดูนะครับ ถ้าใครซื้อไปแล้วหรือใครมี อันนี้ก็ปรับ อันนี้จะปรับ เสียงกลางนะครับ เสียงกลางให้มันพุ่งหน่อยนะครับตัวนี้ อันนี้ก็คือช่องเบส ช่องเบสเพราะว่าผมไม่ได้ต่อช่องเบสครับ ผมจะไปต่อตัวนี้ เสียงกลางตัวนี้นะครับ ก็คือปิดไว้ ถึงเปิดก็ไม่ดังนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นเพิ่มลดเสียงเหมือนกันครับ เสียงกลางมันจะพุ่งครับตัวนี้ ตั้งไว้ประมาณนี้ครับ นี่นะครับ โอเคครับ ก็คือไปเล่น power ตัวเดียวนะครับ คือแยกฝั่งเบสฝั่งกลางครับ จะปรับประมาณนี้ ลองเซตดูประมาณนี้ครับ ครับ แล้วก็เอาลองไปเล่นนะครับ โอเค ผมจะบอกวิธีการต่อนะครับทีนี้ อันนี้คือต่อ อันแรกนะครับ ง่ายๆก่อน อันนี้2ตัว ผมจะใช้เป็น หัว XLR กับหัว ไม monophone นะครับ สองทาง โอเคปึ๊บ เหมือนที่ผมบอกข้างนี้จะเป็นเบสนะ ข้างนี้จะเป็นเสียงกลาง เสียงเบสผมเอาไว้ที่ ช่อง L ของ mix
อ๋อ ช่อง L ของ mix
จะเป็น mix เป็น pre ก็ได้ครับ LR เหมือนกันLR เข้าไปที่ main out นะครับ main out main out ส่วนอีก2เส้นที่เหลือนะครับ ฝั่ง L ที่ผมเอาเข้า L ครับฝั่งนี้ครับ ช่องนี้จะเป็นเบสนะครับ เบสก็คือ low หมดเลย มันมี low แบบ2ตัวเลยครับ low ก็คือแบบเบสแท้ๆเลยครับ ไม่มีเบสกลางเบสแหลมผสมนะ โอเค ต่อเลย โอเคครับ แล้วอีกฝั่งหนึ่งนะครับ
อีกฝั่งหนึ่ง
อีกฝั่งหนึ่งมาเข้า
มาเข้า
L input นะครับ
L input ของ power
power โอเค แล้วก็ อีกสายอีกเส้นหนึ่งนะครับ บางคนซื้อไป <laughs> เอามาต่อตัวนี้ ก็โทรมาหาผมเยอะเลย พี่มันทำไมออกแต่เสียงแหลม เสียงแหลมหมายถึงหัวจรวดครับ ก็ต่ออย่างนี้ผิดนะครับ ต้องต่อตัวนี้ อันนี้คือกลางแหลมช่องกลางแหลม ตัวนี้นะครับ กลางแหลม ถ้าต่อนี้ก็เป็นเบสหมดเลยนะครับ เสียงกลางพี่ก็จะออกเป็นเบสหมดเลยนะครับ โอเคนะ นี่จะเป็นกลางแหลม
ต้องเสียบรูนี้เท่านั้น
โอเค แล้วก็เอามาเข้า R input
เราก็มา R input ของ power
นี่ครับ โอเค ลองเซตดูแบบนี้ครับ ลองเซตตามผมดู เผื่อชอบนะครับ ชอบใครชอบมัน <laughs> ลองปรับเล่นดูนะครับ
โอเค อันนี้คือวิธีการต่อ
โอเคนะครับ แบบละเอียด
power cross แล้วก็ mix
ละเอียดยิบเลยครับ